ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nui san in Tokyo ครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะดูหัวยุ่งๆนิดนึงนะครับพอดีว่ากลับมาจากการซื้อของนะครับที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน 2021 ครับก็เป็นสิ้นเดือนของเดือนพฤศจิกายนแล้วก่อนที่จะเข้าสู่เดือนธันวาคมต่อไปวันนี้หนุ่ยไปซื้อของมาประมาณ 5,000 กว่าเยนนะครับก็เลยอยากจะมาให้ทุกคนดูกันนะครับว่าหนุ่ยไปซื้ออะไรมาบ้างนะครับเพื่อที่จะได้เป็นเหมือน reference ละกันสำหรับใครที่จะมาใช้ชีวิตหรือว่าอาศัยอยู่ในที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่ในย่านโตเกียว ใกล้ๆกับโตเกียวเทคอะไรอย่างนี้ก็น่าจะได้ รู้ในราคาคร่าวๆกันนะครับว่าค่าครองชีพหรือว่าถ้าหากว่าเราอยากจะซื้ออาหารประมาณนี้มันจะได้อะไรบ้างนะครับโอเคสำหรับอันแรกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นถั่วงอกครับ เริ่มแรกก่อนแล้วนะครับอันนี้ถั่วงอก ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะถูกนะครับราคาประมาณ20 25 เยนได้มั้งถุงนี้นะครับ ก็หรือว่าจะเอามาทำ พวกผัดไทยอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า พอดีมีคนเพื่อนคนอินโดนีเซียนะครับเขาก็อยากกินอะไรเงี้ยก็เลยคิดอยู่นะว่าจะทำในเร็วๆนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ลองชิมนะแล้วก็เราก็ได้กินเองด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนของถั่วงอกนะครับ25 เยนถูกมากนะครับถูกมากอันต่อมานะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่ถูกในช่วงนี้นะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ กะหล่ำปีใช่ไหมครับ ไม่ใช่ผักกาดขาวต่างหากนะครับผักกาดขาวอันที่จริงกะหล่ำปีก็มีนะกะหล่ำปีหัวหนึ่งมันจะ150 160 เยนนะครับแล้วก็ อันนี้ผักกาดขาวนะครับถ้าอันนี้มันก็เป็นเหมือน1/4ใช่ไหมครับก็จะราคาไม่เกิน100 เยนนะครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะราคาถูกมากๆเหมือนกันนะในส่วนอันนี้นะแล้วก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกล้วยครับกล้วยนี้นะครับอันนี้เป็นแบบลดราคานะเพราะว่ามันก็เริ่มจะมีความงอมบ้างเล็กน้อยแล้วถ้าทุกคนเห็นนะเห็นไหมมันก็จะมีความงอมบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับแต่ว่าเราก็เอามารีบกินนิดนึงนะครับอันนี้20 เยนนะครับแพ็คหนึ่ง20 เยน หรือก็เลยซื้อมา2แพ็คเลยนะครับ2แพ็คเลยอันละ20นะครับ ก็20ก็ประมาณกี่บาทเองทุกคน ประมาณ6บาทได้ไหม3 2 6ใช่6บาท เนี่ยกล้วยแบบนี้6บาท ก็ถือว่าถูกมากนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นส้มนะครับหมวดผลไม้ ส้มนะครับอันนี้เนี่ยก็ แพ็คละ290 เยน298 เยนอะไรประมาณนี้นะครับรวมภาษีแล้วก็จะประมาณ300 กว่าๆนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นส้มแบบนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็น Tea with Lemon นะครับหรือว่าชามะนาวอันนี้หนุ่ยน่าจะรีวิว หลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะตกราคาขวดอยู่ที่ ราคาขวดละ 80 กว่าเยนนะครับ 90 80 90 เยนประมาณนี้นะครับ ก็นม นี้นมนะครับ ก็อันนี้ลดราคาลงมานะครับ เหลือที่ 150 กว่าเยนครับ 150 กว่าเยนนะ อันนี้ก็จะเป็นนมวัวนะครับ เป็นนมวัว ต่อมาครับก็จะเป็นนมถั่วเหลืองต่างๆนะครับ อันนี้หนุ่ยก็ไม่ได้กินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะลองกินไม่ใช่อยากจะลองกินเคยกินแล้ว แล้วก็อยากจะกินอีกนะครับ ก็เลยซื้อมา หลายรสชาติเลยด้วยกันนะครับ อันนี้หนุ่ยเคยทำคลิปแยกไปแล้วมั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ก็จะซื้อมาทั้งหมดนี่เลยครับ มีรสอะไรบ้างก็จะมีรสช็อกโกแลตนะครับ มีรส ตัวนี้เป็นวานิลาไอศครีมนะครับ ไอศครีมวานิลา รสชาเขียวนะครับ แล้วก็รสมะม่วงนะครับ รส mango นอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีบรอกโคลีนะครับ บรอกโคลีก็จะมาเป็นหัวแบบนี้ หัวละ 150 กว่าเยนนะครับ หัวละ 150 กว่าเยนสำหรับบรอกโคลีนะครับ ก็มาผัดกับกุ้งก็ได้ ใช่ไหมครับ หรือว่ามาทำอาหารอื่นๆก็ได้อีกเยอะแยะเหมือนกันนะครับบรอกโคลี นี่ก็เป็นไก่นะครับ เป็นไก่ เป็นปีกไก่ ปีกไก่แบบนี้ก็ราคาอยู่ที่ อันนี้รวมภาษีเลยแล้วกันนะ 268 เยนครับ แต่ว่าอันนี้หน่วยได้ลดราคา 30% นะ อันนี้ซื้อมากี่ขีดเนี่ย ขออนุญาตดูสักเล็กน้อย ก็ซื้อมาทั้งหมด 282 กรัมนะครับ ก็เกือบ 3 ขีดนะ เพื่อนๆลองไปคูณกันเองนะครับ อันนี้หน่วยอาจจะไม่ได้คูณให้นะ เพราะว่า คิดไม่ออกตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหอมใหญ่ หอมใหญ่ หอมใหญ่อันนี้เป็น 4 ลูกแต่อาจจะลูกเล็กนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณ 200 กว่าเยน เกือบๆ 300 เยนนะครับ อันนี้ เป็นหอมใหญ่ครับ แล้วก็ มีอะไรอีก อ๋อ ก็จะมีไข่นะครับ ไข่รอบนี้ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ประมาณ 200 เศษๆ 200 เยนกว่าๆนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราก็กินไข่ในทุกมื้ออยู่แล้ว ดังนั้นเราก็เลยแบบว่าโอเคซื้อมาติดบ้านเอาไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีน้ำจิ้มครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่นะฮะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาจากที่ ซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่าไปซื้อจากร้าน Kaldi นะครับ Kaldi ที่จะมีอาหารนานาประเทศหลายๆประเทศนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีพวกอาหารไทยอยู่เยอะนะครับ เส้นผัดไทยอะไรพวกนี้ก็ซื้อจากที่นั่นได้ Kaldi ก็อันนี้ หนุ่ยจำราคาแท้ๆจริงไม่ได้นะ แต่น่าจะประมาณ 200 เยน 100 กว่าเยน 200 เยนอะไรประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับน้ำจิ้ม เนาะ แล้วก็ มีอะไรอีก อ่ะ ถุงนี้หมดแหละ ถุงใหญ่อันนี้หมดแล้วนะครับ ก็ขึ้นถุงใหญ่อันต่อไปนะครับ ถุงใหญ่อันต่อไปนะครับ ก็จะเริ่มนี่เลยที่หนุ่ยบอกเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือพวกผัดไทยเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อจากร้าน Proudy ได้นะครับ ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าอยากกินผัดไทยและอยากทำด้วยตัวเอง อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะ เอาที่จริงแล้วก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็จะมีตัวเส้นตัวซอสอะไรมาให้ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ กุยช่ายนะครับ ใช่ไหม เขาเรียกกุยช่ายหรือเปล่านะ เนี่ยใบผักอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีเต้าหู้ถั่วงอก ไข่ กุ้งนะครับ แล้วก็อาจจะมีถั่ว ก็แล้วแต่ตามชอบนะครับ เราก็สามารถซื้อมาแล้วก็ประกอบอาหารได้เลย แล้วก็ซอสอะไรต่างๆเขามีอยู่ข้างในนี้แล้วนะครับ พวกพริกป่นอะไรอย่างนี้ก็จะมีอยู่ข้างในนี้แล้วนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆครับ ก็ ขนมนะครับ อันนี้น่าจะเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นอังพายนะครับ ข้างในก็จะเป็นไส้ถั่วนะครับ ก็จะมี ถั่วแดงแล้วก็ถั่วแบบทั่วๆไป ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าก็เป็นลักษณะแบบนี้อร่อยดีนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นอาหารสำเร็จกันบ้างนะครับ อาหารสำเร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะครับ เป็นเห็ดทอดนะฮะ ก็เป็นเห็ดเทมปุระ ครับ ราคาก็อยู่ที่300กว่าเยนนะครับ แล้วก็ลดราคาไป 40% นะครับ ในนี้ก็จะมีพวกวาซาบิอะไรอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นอาหารใน มื้อนี้หรือมื้อเย็นนี้หรือว่ามื้อเช้าของหน่วยในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ มีอะไรอีกนะ มีอันนี้ นี่เป็นแซนด์วิชนะครับ นี่เป็นแซนด์วิชก็จะมี อันนี้ไส้ ซูนะ and mayo นะครับ ก็คือทูน่ากับมายองเนสนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไส้ถั่วนะครับ เป็น peanut นะ ก็จะเป็นไส้ถั่ว แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมนะครับ sour cream potato ที่หน่วยกินโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ กินโดยบ่อยๆ <laughs> กินโดยทั่วไป ก็จะ ราคาอยู่ที่ 80 กว่าเยนนะครับอ้อเมื่อกี้น่าจะลืมบอกไปนะครับ อันปลายนี่จะประมาณเกือบ300 เยนนะ แล้วก็ อันนี้ ห่อละ 90 กว่าเยนนะครับ 90 กว่าเยน ประมาณ 100 เยนแหละนะครับ รวมภาษีแล้วก็จะประมาณ 100 เยน ต่อแล้วนะครับทุกคนก็ อันนี้ครับ อันนี้เป็นมะเขือเทศ นะครับ มะเขือเทศ เอาออกมาจากห่อให้ดูดีกว่า ก็อันนี้ มะเขือเทศกล่องนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ถ้าหากว่ารวมภาษีแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 167 เยนนะครับ 167 เยนก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็ได้มะเขือเทศค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าก็อันนี้ก็อาจจะต้องรีบกินนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีความแบบ บางอันมันอาจจะช้ำอะไรเงี้ยนะครับ ก็เราก็มารีบทำอาหารสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าหนุ่ยก็ชอบกินนะ ก็ใช้มะเขือเทศในการประกอบอาหารหลายครั้งอยู่เหมือนกัน ก็เลยซื้อมานะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะมีปลานะครับ หนุ่ยไม่แน่ใจว่าหนุ่ยจะอ่านถูกไหมนะ เซตระมั้งครับ แต่เป็นปลาประมาณนี้ ครับ อันนี้เนี่ยก็ราคารวมภาษีแล้วอยู่ที่ 400 นะครับ 400 เยน ถ้าหากว่าอันนี้ก็ลดราคานะครับ 20% ก็พอคูณออกมาแล้วก็จะเหลือ 320 เยนนะครับ 320 เยน รวมภาษีแล้วนะ ก็ปลาแบบนี้สามารถมาทำอะไรได้บ้าง หรือว่าน่าจะเอามาทอดก็ได้นะครับ เขาบอกว่าทอดก็ได้ นึ่งก็ได้นะครับ ก็มาทำอะไรได้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับปลา ก็ เปลี่ยนปลาบ้างนะครับ หนุ่ยกินปลาซาบะค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วนะครับ ก็เลยปลาซาบะปลาแซลมอนเนี่ยกินบ่อยมากก็เลยโอเค เปลี่ยนลองหาอย่างอื่นกินบ้างนะครับ อันนี้กุ้ง นี่กุ้งนะครับ ก็ราคาอยู่ที่รวมภาษีแล้ว 554 เยนนะครับ อันนี้ซื้อมาก็ โอเคละ อยากจะมาทำ ผัดไทยให้เพื่อนกินนะครับ แล้วก็ให้ตัวเองกินด้วย แล้วก็เอามาทำเมนูอื่นๆได้อีกนะครับ อันนี้ก็ เป็นกุ้งนะครับ ที่ซื้อประจำอยู่แล้วนะ ปกติก็ซื้อประจำนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น น้ำแบบนี้หนุ่ยไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรดีแต่ว่ามันเอามาแทนพวก พะโล้อะไรเงี้ยได้นะครับ รสชาติก็จะใกล้เคียงเลย แล้วก็ทำง่ายนะครับ อันนี้เป็นน้ำนะ ก็แค่เทลงไป ในหม้อนะครับ ก็อาจจะผัด พวกเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ให้สุกก่อนนะครับ แล้วก็เท ตัวนี้แล้วก็ตามด้วยน้ำประมาณ2แก้วนะครับ เท่านี้ก็จะได้เป็นพะโล้อะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็ใส่ไข่ต้มลงไปอะไรเงี้ย นะครับ ถือว่าสะดวกมากๆ ถ้าหากว่าใครอยากกินพะโล้นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ก็ยังมีพวก เนี่ยครับ หมู อันนี้ก็จะเป็นหมูสไลด์นะครับ หมูสไลด์อันนี้ 567 เยนรวมภาษีแล้วนะครับ ก็จะลดครึ่งราคานะครับ ก็จะเหลือ 200 กว่าใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะมีอีก อันนี้ก็จะเป็นหมู เช่นเดียวกันนะครับ แต่หนุ่ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ ก็เนี่ยราคาเต็มๆมันอยู่ที่ 134 เยนนะครับ แล้วก็ลดครึ่งราคานะครับ ก็จะเหลือ 500 กว่าเยนใช่ไหมครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นตับนะครับ เป็นตับไก่ อันนี้เพราะว่าหนุ่ยซื้อตัวกุ้ยช่ายมาใช่ไหม เราก็เลยซื้อตับตัวนี้มาผัดด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ราคา 284 เยน แล้วก็ได้ลดอีก 30% นะครับ นอกจากนี้มีอะไรอีกบ้าง ก็จะมีเต้าหู้นะครับ เต้าหู้อันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาใส่พะโล้ก็ได้ แล้วก็ใส่ผัดไทยก็ได้นะครับ เต้าหู้นี้ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 100 เยนนะครับ อาจจะไม่ถึง 100 เยนเลย อาจจะประมาณ 70-80 เยนอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ใกล้จะสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เมื่อกี้ที่นุ้ยบอกไปใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ กุยช่าย ผักกุยช่ายนะครับ อันนี้อยู่ที่ราคา 130 กว่าเยนครับ ก็สุดท้ายนะครับ สุดท้ายรายการ 2 รายการสุดท้ายแล้ว ก็คืออันนี้ซื้อมาจากคาวดี้นะครับ ยำยำจัมโบ้ ถ้าหากว่าใครคิดถึงนะครับ ในส่วนของ พวก มาม่าเหรอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยำยำจัมโบ้อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับ นี่ราคาอยู่ที่ 60 กว่าเยนนะครับ 60 กว่าเยน ก็ตกซองละ 10 กว่าบาท 20 บาทนะครับ ถือว่าถูกแล้วนะ อันนี้ถือว่าถูกแล้วนะครับ อย่าไปเทียบกับของที่ขายที่ไทยนะ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ในญี่ปุ่นนะทุกคน ก็จะถือว่าอันนี้ค่อนข้างถูกแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็น วีแกน green curry noodle นะครับ ก็จะเป็นแกงเขียวหวาน แล้วก็จะมีเส้นอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ทำโดย มันผลิตโดย Kaldi นะ ไม่ได้ผลิตที่ประเทศไทย ก็เลยเพิ่งเห็นนะครับ ก็เลยซื้อมาลองชิมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อันนี้มันก็จะเป็นสูตรที่เขาไม่ใส่เนื้ออะไรเลยนะ นี่เขาจะเขียนไว้นะครับ ก็คือไม่ใส่เนื้ออะไรเลย ไม่ใส่เนื้อปลาด้วย ไม่ใส่ ทามาโกะไม่ใส่ไข่ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ MSG โมโนโซเดียมกลูตาเมต พวก ผงชูรสก็ไม่มี แล้วก็ นมก็ไม่ใส่นะครับ ก็มาลองดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ซื้อมาลองแท้ๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ย ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ที่โชกุฮิงคังอาบะเนี่ย น่าจะประมาณ 5,000 กว่าเยนนะครับ แล้วก็ซื้อที่คาวดี้อีกน่าจะประมาณ 1,000 เศษๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็ได้มาตามที่หนุ่ยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนมาถึงตอนนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บางท่านที่กำลังอยากจะมาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่า plan นะครับ อยากจะมาเรียนในย่านโตเกียวอะไรอย่างนี้ก็ของต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย